ซุปเปอร์ฟุตบอลไนท์สำหรับในค่ำคืนนี้ครับ อยู่ผมครับสัสโวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสัสโวครับวันนี้เรามี 4 คู่ 4 สนามครับที่น่าติดตามและห้ามพลาดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลุยในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้ง 4 คู่ครับคู่ที่ 1 ครับเป็นกันที่คาราบักเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเชลซีนะครับสำหรับคู่นี้ครับผลงานดีทั้งคู่ครับแต่มองว่าด้วยศักยภาพของทีมของเชลซีครับมองว่าในค่ำวันนี้ครับบุกมาคว้าเก็บ 3 แต้มอย่างน้อยๆ1-2 ประตูครับเลือกเชียร์ที่เชลซีครับมาต่อคู่ที่2นะครับปาฟอสเจอกับทางด้านของบียาร์เรอัลนะครับสำหรับคู่นี้ผมเชียร์ที่ทีมเยือนครับอย่างบียาร์เรอัลนะครับมองว่าด้วยศักยภาพของทีมที่ดูเหนือกว่าทางด้านของปาฟอสนะครับมองว่ามีโอกาสที่จะบุกมาคว้าเก็บ 3 แต้มอย่างน้อยๆ1-2 ประตูครับเลือกเชียร์ที่บียาร์เรอัลครับคู่ที่ 3 ครับกันที่คู่ระหว่างแมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับสำหรับคู่นี้ผมเชียร์ที่เจ้าบ้านนะครับอย่างแมนซิตี้นะครับมองว่าในคำนี้ครับเปิดบ้านคว้าเก็บ 3 แต้มอย่างน้อยๆ1-2 ประตูครับเลือกเชียร์ที่แมนซิตี้ครับ คู่ที่ 4 ครับเป็นที่อินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของไครัตอามาตี้นะครับสำหรับคู่นี้ผมเชียร์ที่เจ้าบ้านนะครับอย่างอินเตอร์มิลานครับด้วยศักยภาพที่กำลังร้อนแรงครับผมว่าเจ้าบ้านครับอย่างอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านคว้าเก็บ3แต้มแบบขาดลอยได้แน่นอนครับด้วยเชียร์ที่อินเตอร์มิลานครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสัสโวนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ